นายกรัฐมนตรีต่างประเทศเดนมาร์ก นายกรัฐมนตรีต่างประเทศของเดนมาร์กด้วยนะออกมาแบบหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือคุยกันแต่ว่า มันเหมือนกับ จูนไม่ตรงกันเนี่ยสหรัฐ
อืม
เข้าใจว่าก็ยังคงเสียงแข็งว่ายังไงฉันก็ต้องยึดยังไงก็ต้องเอาจะไม่ได้ด้วยกำลังก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ฉันเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกรีนแลนด์นะ พอเป็นอย่างเงี้ย มันก็มีทางเลือกไม่มากนักสำหรับกรีนแลนด์แล้วก็เดนมาร์ก
ค่ะซึ่งพอทรัมป์เนี่ยอย่างที่เมื่อวานเรารายงานไปก็คือย้ำว่าจะต้องเข้าไปยึดเพราะว่าเหตุผลก็คือความมั่นคงไม่อยากให้จีนให้รัสเซียเข้ามา
อืม
ยึดได้กรีนแลนด์ไปนะคะก็พูดเรื่องความมั่นคงฝั่งเดนมาร์กฝั่งกรีนแลนด์เนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวก็ถ้าพูดเรื่องความมั่นคงเรามีข้อตกลงอะไรกันอยู่นะมีข้อตกลงที่ให้สหรัฐเข้าไปตั้งฐานทัพในกรีนแลนด์ได้อยู่แล้วมีความร่วมมือนะคะในกรอบนาโตอยู่แล้วมาทำงานร่วมกันบนข้อตกลงนี้สิอันนี้ก็คือเป็นจุดต่างระหว่างสองฝ่ายซึ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เข้าไปมีบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญนะคะในประเด็นนี้เนี่ยก็คือบรรดาพันธมิตรนาโตนั่นแหละที่อยู่ในยุโรปนะคะ
อืม
มีการออกมาแสดงจุดยืนนะคะที่จะบอกว่าสนับสนุนเดนมาร์กนะคะสนับสนุนขอให้สหรัฐเนี่ยเคารพอธิปไตยของเดนมาร์กด้วยนะคะเพราะว่ากรีนแลนด์เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กแล้ว
Først og fremmest så vil jeg gerne gentage,
เมื่อวานเนี่ย
at Grønland
ล่าสุดนะทางนายกของเดนมาร์กก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยมีหลายๆประเทศ
I dag har vi truffet vores samarbejde mellem Grønland og Danmark.
นะคะจาก สมาชิกนาโตใน
Jeg skal understrege, at Grønland er en del
ยุโรปเนี่ยมีการส่งทหาร
af Kongeriget.
ไปยังกรีนแลนด์คือ
Vi er en retsstat
ส่งไปเพื่อที่จะไปเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคง
baseret på demokratiske værdier,
กันไป
og vi har selvstyre under kongeriget.
ลาดตระเวนนะคะไปฝึกซ้อมทางการทหาร ในพื้นที่แถบนั้นเพราะบอกว่าก็สหรัฐกังวลเรื่องความมั่นคงนี่นาคือเราก็ทำให้ดูไงว่า
Situationen er meget, meget, meget alvorlig. Og de geopolitiske interesser har
นาโต้เนี่ยจริงๆก็คือมีศักยภาพนะที่จะระดมกำลังเข้าไปนะคะเพิ่มเรื่องของกำลังทหารเสริมเข้าไปในพื้นที่นั้นเพื่อที่จะปกป้อง
lagt et kæmpestort pres på vores land og på
ความมั่นคงของกรีนแลนด์ของอาร์กติกด้วย
Det har ikke været nemt at stå op imod et helt uacceptabelt pres fra vores nærmeste allierede gennem
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหว ล่าสุดนะคะ พี่นาแล้วก็ประเทศที่ส่งเข้าไปนะมี
menneskehandel. Det betyder samtidig
ฝรั่งเศสเยอรมนีสหราชอาณาจักรนอร์เวย์แล้วก็ที่อื่นๆด้วย ค่ะ แล้วทางเดนมาร์กเองเนี่ยทางรอยเตอร์เขาก็รายงานนะคะว่าบอกว่าเตรียมที่จะอัดฉีดงบในด้านความมั่นคงในอาร์กติกนะคะมูลค่ากว่า 13,700 ล้านดอลลาร์เพื่อที่จะเพิ่มกำลังทหารของตัวเองแล้วก็จะมีการจัดตั้งฐานกำลังถาวรร่วมกับพวกชาติพันธมิตรนาโตบนเกาะกรีนแลนด์ด้วยก็ทำให้เราได้เห็นนะคะความพยายามร่วมกันนะคะของบรรดาชาติพันธมิตรนาโตในยุโรปคือด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ มองว่าทรัมป์เนี่ยคือพูดเรื่องของความมั่นคงว่ากังวลมากนะคะเรื่องของความมั่นคงกรีนแลนด์เนี่ยกลัวรัสเซียกลัวจีนจะมายึดไปนะฝั่งนาโต้ก็บอกว่าอ้าวงั้นก็ ฝั่งชาติยุโรปนะคะในนาโต้เนี่ยก็บอกว่างั้นเราจะแสดงให้ดูไงว่าเราก็ทำได้แต่อีกมุมเนี่ยมันก็ถูกมองแหละว่า move นี้เนี่ยมันก็คือการป้องปรามสหรัฐด้วยเหมือนกันนะคะว่า
ใช่ๆเหมือนกับแสดงพลังช่วยเพื่อน นะคะ
ช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ
แสดงพลังช่วยเพื่อน
ก็
เขาเป็นปฏิบัติการที่ชื่อ Arctic Endurance นะซ้อมรบใหญ่นำโดยเดนมาร์กแล้วเดนมาร์กก็แสดงความแข็ง
ค่ะ
แลนด์ได้ได้ยินเสียงไหมทำไมเสียงพี่นามันมาๆไปๆวะ
มันหายไปแป๊บนึงค่ะ
ใช่ๆไปปิดทำไมใหม่อะ เดนมาร์กเตรียมอัดฉีดงบด้านความมั่นคงในอาร์กติกเนี่ยประมาณ 13,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็จะเพิ่มกำลังทหารของตัวเองแล้วก็เตรียมที่จะจัดตั้งฐานกำลังถาวรร่วมกับชาติพันธมิตรนาโตที่กรีนแลนด์ด้วยนะ ซึ่ง move เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากการประชุมเมื่อวานระหว่างสหรัฐกับ กรีนแลนด์แล้วก็เดนมาร์กล่มที่ทำเนียบขาวคนที่นั่งหัวโต๊ะคือ เจ ดี แวนซ์แล้วก็มีมาโค รูบิโออยู่ด้วย ซึ่งทรัมป์กับทีมเนี่ย เจ ดี แวนซ์มาโค รูบิโอก็ย้ำจุดเดิมด้วยว่ายังไงก็ต้องเอากรีนแลนด์มาอ้วไม่สนใจยังไง หรือจะว่าไงก็ ไม่สำคัญเท่ากับฉันอยากได้ทั้งหมดนะ โดยอ้างว่าเดนมาร์กไม่มีขีดความสามารถในการปกป้องกรีนแลนด์เดนมาร์กก็เลยทำให้ดูเลยเดี๋ยวจะลงทุน 13,700 ล้านดอลลาร์ก็ชวนเพื่อนมา ตั้งฐานในกรีนแลนด์ดูว่า จะเป็นยังไง พี่นาคิดว่าคงไม่ได้ตั้งฐานเพื่อรับมือกับทหารสหรัฐรบกันหรอกแต่ว่าเป็นการแสดงเจตจำนงให้ทรัมป์ได้เห็นว่าถ้าฉันจะทำเนี่ยก็ทำได้ นะเอาจริงเอาจัง
ค่ะ ซึ่งมันก็มีความเห็นออกมาเหมือนกันนะคะจากรัฐมนตรีกลาโหมของเดนมาร์กบอกว่าการรวมตัวของพันธมิตรนาโต้เนี่ยคือเป็นเรื่องสำคัญนะคะเขาก็พูดเลยอย่างที่บอกว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าคืออาร์กติกเนี่ยคือมีนาโต้อยู่แล้วที่พร้อมดูแลความมั่นคงอยู่นะคะไปฟังเสียงกันค่ะ
Ja, der er jo nu deltagelse fra en lang række europæiske lande, herunder nogle af de nordiske lande, og så oplever vi jo i øjeblikket, at der er flere lande, der tilbyder og kan bidrage, både i forhold til at sende mandskab, men jo også i forhold til kapaciteter. Jeg har ikke et aktuelt tal i dag, men det er klart, at vi kommer til nu at kan lave en planlægning, der gør, at vi nu også kan planlægge med en større og mere permanent tilstedeværelse i hele 2026, og det er jo det, der også er afgørende for at vise, at det omkring sikkerheden i Arktis, det er ikke kun et spørgsmål for kongeriget, det er et spørgsmål for NATO.
ก็เป็นเสียงนะคะของรัฐมนตรีกลาโหมของเดนมาร์กพี่นา ค่ะ
ทีนี้ แรงจูงใจของทรัมป์เมื่อวานเราแตะไปสั้นๆนิดหนึ่งเนาะวันนี้
ค่ะ
เราสัญญาว่าจะมาให้ดูเต็มๆว่าทำไมสหรัฐซึ่งจริงๆแล้วมี สนธิสัญญาที่ทำร่วมกับเดนมาร์กนะเป็นสนธิสัญญาปี 1951 ที่เปิดทางให้สหรัฐเนี่ยจะเอาทหารเข้าไป กรีนแลนด์เท่าไหร่ก็ได้จะไปตั้งฐานเท่าไหร่ก็ได้คุยกันได้หมดเปิดทางไว้แล้วแล้วเป็นนาโต้ด้วยกันได้เนี่ยทำไมทรัมป์ถึงรู้สึกว่ามันไม่พอ นะเพราะว่าเหตุผลมันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะที่เราไปพยายามรวบรวมข้อมูลมานะฮะอันที่หนึ่งอันนี้ตัดเรื่องสิ่งแวดล้อมไปก่อนนะ
อืม
เอาเรื่องโลกร้อนอย่างเดียวซึ่งมันจะทำให้น้ำแข็งในอาร์กติกเนี่ยแล้วก็กรีนแลนด์เนี่ยละลายแล้วที่นั่นเนี่ยเวลาละลายเนี่ยเมื่อวานอธิบายไปว่าทำไมมันถึงเร็วกว่าที่อื่น2เท่า3เท่า4เท่าในหลายกรณีนะฮะแต่เอาละ มันละลายเร็วเพราะว่าไอ้สีขาวของหิมะของน้ำแข็งเนี่ยพอมันหายไปมันก็จะมีแต่น้ำทะเลซึ่งมันไม่สามารถสะท้อนไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซ ไอ้ฟอสซิลเนี่ยออกไปชั้นบรรยากาศได้ อาร์กติกกรีนแลนด์น้ำแข็งละลายเร็วมากๆนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันละลายซึ่งเขาบอกว่าอีกไม่
ค่ะ
เกินปี 2050 เนี่ยมันจะละลายในระดับที่จะทำให้เส้นทางเดินเรือใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างน้อย 2เส้นนะเส้นแรกจริงๆมีแล้วแต่ว่ามันเดินเรือได้ไม่ตลอดทั้งปี
อืม
พอน้ำแข็งละลายมันก็ทำได้ดีขึ้นทำได้ยาวนานขึ้นนั่นก็คือเส้นทาง ที่เรียกว่า Northern Sea Route NSR นะคะเป็นเส้นทางเดินเรือที่มีศักยภาพเป็นคู่แข่งของคลองสุเอซเลย
ค่ะ
เพราะว่าเชื่อมเอเชียกับยุโรปฝั่งนอก
อืม
นะมหาสมุทรอาร์กติกทางตอนเหนือของรัสเซียเห็นไหมเส้นทางทะเลเหนือเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ขาวๆเนี่ยคือขั้วโลกเหนือ
อืม
ไอ้เนี่ยมันจะตัดข้างบนไปแล้ว
อ่า
ปกติเนี่ยถ้าเรือไม่ผ่านคลองสุเอซเนี่ยมาทางนี้ได้เลยประหยัดกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดใช้เส้นทางที่ต้องผ่านคลองสุเอซเนี่ย34วันแต่ถ้าผ่านเส้นทะเลเหนือใช้เวลา23วัน
อืม
แล้วตอนนี้มูลค่าการค้าขายหมายถึงว่าการเดินเรือในเส้นทางสายเหนือเนี่ยเยอะมากขึ้นมากๆนะตัวเลขปี
ค่ะ
2014 ถึงปี 2022 เนี่ยเพิ่มขึ้น 755%
อืมเยอะมาก
เยอะแต่ก่อนเนี่ยปีนึงอาจจะเดินเรือได้2เดือนเดี๋ยวนี้ทำได้3เดือน4เดือนมันก็เลยทำให้จำนวนของเรือเดินสินค้าเนี่ยมันเยอะขึ้นนี่ประเด็นก็คือว่าตรงนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นของรัสเซียทั้งหมดมันอยู่ในเขตของ
อืม
เรียกว่าหน้าบ้านรัสเซียอันที่2ก็คือเส้นทางที่มาทางตะวันตกซ้ายมือของเราเนี่ยเส้นทางตะวันตกเฉียงเหนือหรือว่า
ค่ะ
North West Passage นะคะ อันนี้มันจะทำให้ ต่อไปถ้าน้ำแข็งละลายไม่ต้องไปคลองปานามา
อืม
นะ มันเชื่อม2มหาสมุทร สั้นกว่าคลองปานามา 4,000 กิโลเมตร แต่ตรงเนี้ยประเด็นคือว่ามันแชร์กันระหว่าง 3 ชาติ ก็คือเดนมาร์กแคนาดา
อืม
แล้วก็สหรัฐ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐกับแคนาดาก็มีกรณีพิพาท เรื่องของน่านน้ำกันอยู่ อาจจะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตแต่มีนะ
อืม
เพราะอะไร เพราะแคนาดาเขาอ้างว่าสิทธิในการเดินเรือใน Northwest Passage เนี่ย มันอยู่ในน่านน้ำของตัวเอง เพราะฉะนั้นใครจะผ่านต้องขออนุญาต
อืม
สหรัฐก็มีนะ ถ้าแคนาดาจะไปในส่วนที่สหรัฐเป็นเจ้าของก็ต้องขออนุญาต เพราะฉะนั้นในทางกลับกัน ถ้าสหรัฐจะมาในของแคนาดาก็ต้องขออนุญาต แต่สหรัฐไม่ยอม สหรัฐบอกว่าทำไมฉันต้องขออนุญาต เพราะนี่มันคือ เส้นทางสากลใครจะผ่านก็ได้ ก็เลยทำให้คนก็เดาว่าทรัมป์คงอยากได้หมดเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกัน จะได้ไม่ต้องไปขออนุญาตเวลาฉันจะเดินเรือนะ เพราะ ประเด็นก็คือว่า ไอ้เรื่อง นั้นเราก็เห็นตอนที่เราทะเลาะกับกัมพูชาเนี่ยไอ้เรื่องเขตแดนทางบกทางทะเลเนี่ยแหมมันแบบมันยุ่งยากมันซับซ้อนมันคุยกันยากมากถ้า ฉันบอกว่าเป็นของฉันมันก็ของฉันเธอห้ามใช้อะไรทำนองเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดสหรัฐยอมแคนาดาเขาบอกว่าจะทำให้ เป็นการสร้างบรรทัดฐาน ว่าถ้าเกิด สมมติแคนาดา ถ้าสหรัฐยอมแคนาดาแปลว่าสหรัฐต้องยอมจีนกับรัสเซียด้วย
คือให้ผ่านเส้นทางนี้โดยเสรีก็เหมือนมา
นึกออกไหม เออ ใช่
จ่อหน้าบ้านตัวเองแบบนี้
ใช่ ใช่ถูกเพราะฉะนั้นสหรัฐยอมไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดให้แคนาดาบอกว่า
ค่ะ อืม
นี่เป็นน่านน้ำสากล นะหรือในทางกลับกันแคนาดาบอกว่านี่เป็นน่านน้ำสากลเนี่ย รัสเซียกับจีนเขาก็มาหน้าบ้านอยู่ตัวเองได้ใช่ไหม
อืม
อันนี้คือทำให้สหรัฐจะสูญเสียเสรีภาพในการเดินเรือ Freedom of Navigation แล้ว
อืม
มันไม่เฉพาะเรือเดินสินค้าแต่ว่าแถวนั้นเนี่ยคือกองเรือ เรือรบนะสมัยสงครามโลกสงครามเย็นนะแถวนั้นโอ้โหเรือรบเรือดำน้ำเยอะมากเลยนะสหรัฐก็จะขาดเสรีภาพในการตระเวน
ค่ะ
ใน ภารกิจต่างๆที่ต้องทำโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณคิดว่าในอาร์กติกเนี่ย เวลาน้ำแข็งละลายแล้วคุณจะสูบทรัพยากรมาได้นะน้ำมันก๊าซธรรมชาติแต่ถ้าเกิดจะไปตรงไหนต้องขออนุญาตเนี่ยแล้วแถมรัสเซียกับจีนเข้ามาเพ่นพ่านตรงไอ้ North West Passage ได้เนี่ย คุณคุมอะไรลำบาก
อืม
นะคะ
เพราะฉะนั้นจากแผนที่ก็เลยบอกว่าต้องได้ครอบครองกรีนแลนด์เพื่อที่จะเหมือนไปเฝ้าอยู่หน้าประตู
ใช่แล้วที่สำคัญคือว่าถ้าเกิดสหรัฐยอม ให้แคนาดาเคลมตรงนั้นเนี่ย มันเท่ากับอะไรน้ำแข็งละลายเนี่ยแปลว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้จากเมอร์มันส์ของรัสเซียตรงไอ้ เส้นไอ้
อ่าเส้นทางเหนือทะเลเหนือค่ะ
อาร์กติกเนี่ย เขาเรียกว่า Arctic Circle เนี่ย
ค่ะ
ถ้าน้ำแข็งละลายเนี่ย มันเชื่อมกันหมดเลยนะแปลว่าเรือดำน้ำของรัสเซียจากเมอร์มันส์มาโผล่ที่นิวยอร์กได้เลย
อืม เพราะฉะนั้นฉันต้องไปขวางประตูเอาไว้ก่อน
ต้องขวางไว้ใช่ต้องขวางตรงแคนาดาไว้เพราะไม่งั้นเนี่ยรัสเซียทะลุทะลวงมาถึงหน้าบ้าน
อ่า ค่ะ เออ
มานิวยอร์กมาบอสตันได้แบบถูกกฎหมายด้วยนะ
ก็ อืม ค่ะ ก็เลยถูกมองว่ามันเป็นอาจมันน่าจะเป็นปัจจัยใช่ไหมพี่นา
คือเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมสหรัฐถึงบอกว่า
เบื้องหลังของ
ไอ้สนธิสัญญา1951ที่ให้ฉันไปตั้งฐานทัพในกรีนแลนด์เนี่ยมันไม่พอหรอกเพราะว่าฉันไม่ได้ต้องการกรีนแลนด์อย่างเดียว
อืม
แต่ฉันต้องการคุม เส้นทาง ตรงนี้ทั้งหมดเพื่อไม่ให้รัสเซียกับจีนเข้ามาได้
อืม ก็ ไปสอดคล้องเนาะกับสิ่งที่ทำก็ย้ำเสมอว่าถ้าไม่ยึดรัสเซียกับจีนเนี่ยจะได้ตรงนี้ไปนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็น เส้นทางเนาะที่
แล้วกรีนแลนด์มันสำคัญเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดสหรัฐไม่สามารถสกัดเรือของจีนและรัสเซียได้ในอนาคตในอาร์กติกได้100%เพราะว่าบางส่วนมันเป็นน่านน้ำสากลจริงกรีนแลนด์เนี่ยจะเป็นด่านในการสกัดไม่ให้มาถึงหน้าบ้านของสหรัฐได้ก่อน
อืม ค่ะ ก็เป็นสาเหตุนะคะเป็นปัจจัยหนึ่งปัจจัยคิดว่ามันควรจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยแหละถูกไหมคือเรื่องทรัพยากรมันก็เป็นส่วนหนึ่งบนเกาะกรีนแลนด์แต่เรื่องเส้นทางเดินเรือเนี่ยมันอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าไหมพี่นาถ้าเทียบกันแล้ว
ณขณะนี้พี่นาคิดว่าเป็นเส้นทางเดินเรือเรื่องทรัพยากรก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาต้องไปอาร์กติกกันแต่ก็เป็นเรื่องอนาคตอันใกล้หรืออันกลางแต่ว่า ระยะเนี้ยก็คือต้องคุมให้ได้ก่อนว่าไอ้เส้นทางเดินเรือที่มันจะเป็นทั้งเดินเรือสินค้าและ
อืม
ไอ้การ navigate พวกเรือรบเรือดำน้ำเนี่ย ต้องคุมให้ได้นะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น ข้อเสนอซื้อของทรัมป์ในการจะซื้อกรีนแลนด์จึงไม่ใช่เรื่องตลก